ไม่มีใครรอเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงชื่นชมในข่าวใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังการทำงานที่ราบรื่น มีคนเงียบๆทำหน้าที่ด้วยใจ เรายึดมั่นตามหลักความพอเพียง ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในเชิงระบบ การทำงานด้วยความมีคุณธรรม สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยั่งยืน เราตัดสินใจด้วยความสุจริต เรารักษาวินัยด้วยการลงมือทำ แม้ไม่มีใครจับตามอง เราอาสาทำ ไม่ใช่เพราะมีตำแหน่ง แต่เพราะหัวใจของเรายังเชื่อในคำว่า ให้ พวกเราทำงานนี้เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน เราอาจไม่มีชื่อบนเวที แต่เรายังทำต่อเพราะศรัทธาในหน้าที่ องค์กรคุณธรรมไม่ใช่คำพูดบนแผ่นกระดาษ แต่มันคือการทำทุกวันอย่างเงียบๆ แม้ไม่มีใครเห็น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตราด องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในความสุจริต มีวินัยในการทำงาน มีจิตอาสา และไม่ลืมกตัญญูต่อแผ่นดิน เพื่อครู เพื่อเด็ก เพื่อการศึกษาจังหวัดตราด